ภาษาอังกฤษยาก ไม่สนุก สอบไม่ผ่าน Ladies and gentlemen, my name Mister ถาวร มีสกุลคุณ I'm a teacher at วัดบุญยราศี School, ชลบุรี Primary Educational Service Area Office หนึ่ง สวัสดีครับ ผมนายถาวร มีสกุลคุณ ครู โรงเรียนวัดบุญยราศีตำหรุราษฎร์อุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งครับ การพัฒนาคุณภาพการศึกษารายวิชาภาษาอังกฤษโดยใช้ Direct Model ผมได้นำ Direct Model ซึ่งเป็นโมเดลของโรงเรียน มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ส่งผลให้การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือที่เรียกกันว่า โอ เน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ปีซ้อนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยมีทั้งหมด หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง Data Analysis วิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบสภาพปัญหาปัจจุบันและจุดเด่นจุดด้อย ผู้บริหารและคณะครูประชุมร่วมกันเพื่อรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมา จากการร่วมกันวิเคราะห์เอกสารที่เกี่ยวข้อง การวิพากษ์ การสรุปข้อมูลจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อมูลจากผลการเรียน รายงานโครงการจากแผนปฏิบัติการประจำปี ข้อมูลจากการประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ข้อมูลจากแผนพัฒนาและแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา สรุปข้อมูลประเด็นปัญหาและวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา เพื่อหาแนวทางความเป็นไปได้ จุดเด่นและจุดด้อยของสถานศึกษา ที่จะสามารถนำมาเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนและพัฒนา สอง Identify Activities จัดกิจกรรมให้ตรงกับประเด็น จากการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร ศึกษารายละเอียดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัดรายปี คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และจัดทำกำหนดการสอนตามระดับชั้น โดยให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน จึงทำให้สามารถวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล รวมทั้งสามารถจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ได้ตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรสถานศึกษาได้ สาม Resources and Materials
ระดมวัสดุอุปกรณ์เครือข่ายหน่วยงานความร่วมมือเพื่อสนับสนุนกิจกรรม ผมได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้นำสื่อนวัตกรรมที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน และนักเรียนมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีทั้งสื่อที่ผลิตขึ้นเอง และสื่อเทคโนโลยีต่างๆ และปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น สี่ Evaluation and Development การประเมินผลกิจกรรมเพื่อพัฒนา ผมได้สร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชาตรงตามหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ตั้งไว้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ห้า Coaching and Monitoring กำหนดมาตรการกำกับนิเทศติดตาม โรงเรียนวัดบุญญราศีตำหรุราษฎร์อุปถัมภ์ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นตัวขับเคลื่อนพัฒนาการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและพัฒนางานให้เกิดความยั่งยืน หก Taking Best Practice สรุปเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษที่ผ่านมา จนประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ สามารถสรุปเป็นวิธีปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง มีกระบวนการในการทำงาน การดำเนินโครงการใช้หลักการ Direct Model ซึ่งเป็นโมเดลที่ทางโรงเรียนใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาอื่นๆ โครงการอื่นๆ จนประสบความสำเร็จมาแล้วและเมื่อนำมาใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน สอง มีความต่อเนื่องในการทำงาน มีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการเก็บข้อมูลเพื่อให้สามารถนำมาแก้ไข ปรับปรุง พัฒนาเป็นวิธีการปฏิบัติต่อไป จากการบริหารจัดการการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้นางสาวไพลินพรหมสิริ รับโล่รางวัลผู้มีความสามารถดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทาน มูลนิธิทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร รุ่นที่ สิบสอง ของจังหวัดชลบุรี เข้ารับพระราชทานทุนจากพระหัตถ์ ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุนต่อเนื่องจนจบปริญญาตรี นางสาวสุภารัตน์ พันมหาสุข ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับโล่เกียรติคุณและเกียรติบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ เด็กหญิงมนัชยาดาบทอง ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้รับโล่เกียรติคุณและเกียรติบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนได้เป็นตัวแทนร่วมพัฒนาเว็บไซต์ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Learn English with Chon One ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณเนื่องจากผลสัมฤทธิ์ของทุกวิชาในการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน สี่ ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผมยังได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการส่งคลิปวิดีโอรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อสุดยอดเทคนิคประถม สู่การพัฒนาผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศ
และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ที่ผมได้สรรสร้างเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อตัวนักเรียนเอง สวัสดีครับ